ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาสอนรับของฟรีหรือว่ารีวิวกิจกรรมนารูโตะที่ทุกคนจะได้ของฟรีๆนะครับเพราะว่าวันนี้มีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับพี่คิดว่าการอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะก็คือเมื่อก่อนนะครับเนาะพี่รีวิวไปแล้วนะครับเนาะเราก็สอนรับไปแล้วนะครับเนาะพี่คิดว่ามันเยอะมากแล้วนะครับแต่วันนี้มีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับเนาะแอบตกใจอยู่เหมือนกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนารูโตะนะครับเนาะจะอัปเดตอะไรเยอะขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอเทมหรือว่าชุดหรือว่าท่าทางนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า ไม่มีเพชรนะครับทุกคนเออถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่มีเพชรนะครับเรียกได้ว่าจบเลยนะครับเนาะเออพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าไม่มีเพชรนะครับเนาะก็คือเล่นแทบยากเลยนะครับถ้าอยากได้ชุดดีๆนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะชุดเติมนะครับมีเยอะมากนะครับแต่การแก้ปัญหาของพี่ก็มีนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าประมาณห้าร้อยกว่าเพชรนะครับถามว่ากิจกรรมนารูโตะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับเนาะน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าที่จะไม่ถึงนี้นะครับเนาะและทุกคนเตรียมตัวได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับและรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้เล่นแน่นอนนะครับถามว่าของฟรีเยอะไหมเยอะนะครับเนาะของเติมเยอะไหมเยอะกว่าของฟรีละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามารีวิวละกันนะครับเนาะมาดูละกันนะครับว่าจะมีอะไรนะครับให้เราได้เล่นได้รับบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือชุดอาจารย์นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเนาะหนึ่งเลยก็เป็นทางด้านของชุดอาจารย์ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดนารูโตะนะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะสำหรับชุดนะครับก็เรียกได้ว่ามาพร้อมหน้าตาให้นะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดมาให้ครบจบเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เท่มากนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของจุดนี้ด้วยนะครับที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวกันไปเลยนะครับนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์พื้นหลังนะครับเนาะเรียกได้ว่าโปรไฟล์แจกฟรีนะครับเนาะและพื้นหลังนะครับเนาะสำหรับพื้นหลังนะครับก็แจกให้ฟรีนะครับเนาะนี่เลยนะครับโปรไฟล์ก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือมีทุกอันเลยนะครับเนาะมีทุกตัวละครนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพื้นหลังก็เท่มากๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ มีท่าทางเพิ่มเติมเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นท่าทางกงจักรนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเนาะและไม่ใช่ว่ามีแต่ท่าทางเดียวด้วยนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับและมีเสียงเพลงด้วยนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคนหรือว่ามีเสียงพูดด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับทุกคนสำหรับท่าทางนะครับเนาะถามว่าเป็นยังไงนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่มากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะเป็นความฝันวัยเด็กเลยนะครับเนาะต้องอยากได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะไม่ใช่มีแต่ท่าทางเดียวเท่านั้นนะครับเนาะก็คือท่าทางนะครับเนาะไม่สามารถทำ damage ได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะเอาไปทำ damage ได้ไม่ใช่นะครับเนาะก็คือไม่สามารถทำ damage ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับใช้เพื่อเท่เฉยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นท่าทางแบบนี้เลยนะครับเนาะไม่รู้ว่ามันสื่อถึงอะไรนะครับเนาะแต่ที่แน่ๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีมาแล้วนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแยกเงาพันล่างก็มีนะครับเนาะหรือว่าการใช้คาถานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเราสามารถใช้ได้นะครับเนาะแบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราสามารถใช้ได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือวัยเด็กพี่เคยทำอยู่นะครับเนาะเล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะใช้ท่าทางนี้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือท่าทางนะครับเนาะมีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าประมาณสามท่าทางกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็แอบเพิ่มเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางนะครับทุกคนแล้วก็มีท่าวิ่งนะครับเนาะท่าวิ่งนะครับสามารถวิ่งได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนมีตังค์ซื้อนะครับเนาะหรือว่ามีการเติมเพชรนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับท่าวิ่งก็คือโคตรเท่เลยนะครับเนาะเวลาเราวิ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคน และอีกหนึ่งท่าทางนะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของหน้ากากตัวนี้นะครับที่ทราบข่าวมาว่าจะมีการแจกฟรีให้นะครับเนาะสำหรับหน้ากากตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเท่มากนะครับเนาะถามว่าเท่ไหมนะครับโคตรเท่กันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าอันไหนที่พี่เคยรีวิวไปแล้วพี่จะไม่ค่อยรีวิวละกันนะครับเพราะว่ามันมีเยอะเกินนะครับเนาะพี่ลองไปรวบรวมแล้วนะครับเนาะถ้ารีวิวทั้งหมดนะครับประมาณยี่สิบนาทีนะครับเอาเป็นว่ารีวิวเฉพาะของที่มาใหม่ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านส่วนหัวนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของบุสลีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนารูโตะนะครับเนาะที่แบบว่าน่าเล่นแน่นอนนะครับเนาะและน่าติดตามมากๆแน่นอนนะครับเนาะมีเยอะมากนะครับสำหรับโทเค็นให้เราได้เก็บนะครับเนาะก็คือถ้าพูดถึงเรื่องโทเค็นที่ทุกคนจะได้เก็บนะครับเนาะก็มีตรานารูโตะเลยนะครับเนาะแล้วก็มีทรงผมตัวนี้ด้วยนะครับหรือว่าที่คาดผมนั่นเองนะครับเนาะก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนแต่พอมาใส่กับหน้า Free Fire ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวพี่ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ต้องฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคนไหนชอบตัวไหนนะครับเนาะฝากคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะถามถึงจิ้งจอกเก้าหางนะครับเนาะถามว่ามาไหมมานะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะจิ้งจอกเก้าหางมาแน่นอนนะครับเนาะถามว่าเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะสำหรับมาจิ้งจอกเก้าหางนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะหูอลังการงานสร้างแน่นอนนะครับเนาะสำหรับสเก็ตบอร์ดหรือว่าตอนที่เราโดดร่มนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะอยู่บนจิ้งจอกเก้าหางกันไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะสำหรับการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะน่าเล่นนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่าจับตาดูตอนนี้มากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมมีเยอะมากๆนะครับเนาะและของที่เตรียมอัปเดตเข้ามานะครับเรียกได้ว่าเกือบทั้งเรื่องเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย